ขออนุโมทนาบุญร่วมกับเจ้าภาพโรงทานทุกๆโรงทานนะเจ้าเนอขอบคุณโรงทานน้ำชากาแฟนะเจ้า ของตังเจ๊เหมยนะเจ้าเอามาเลี้ยงทีมงานจ้างซอ จิ้งหรีดไข่
แอมเบอร์จะขอจิ้งหรีดไข่ สักสิบตัว แก้มเบียร์ อ่ะช่วงนี้ฟังซอกันสักน้อยนะครับ ลอน สิบนิ้วงานุโมตานเจ้าภาพโรงทานนะมีนิ่งจัดนัก จ้างซอจะขอบคุณครับการต้อนรับนางอาหารการกิน
ขอบคุณแกงออมแม่เลตัวนะเจ้าหม้อขนาด
แน่เจ้าของกินก็ยังเมื่อตอนนะทางรับรองสดสดใหม่ใหม่ ทางโรงทานเปิดเงามางาตั้งไว้ให้มีโชคมีใจเหมือนกันคู่คน ตึงบ่าวางเครื่องดื่มวันนี้จ้างซองจ้างปีมากู้แห่งกู้หนพ่องมารถเก่งพ่องมารถยนต์ตึงบ่ได้กังวลเปิ้นมาข้ามเลียง
บุญก็ได้ไส้ก็เต็มนะเจ้าน้อ ขอความร่วมมือตัวนะเจ้าเนอจะไปเอาน้ำไปเป็นแพ็กนะเจ้า
น้ำมาเลี้ยงโรงทานเอ็นดูกรรมการโลนตุยเชาะหา
พวกในหลังส้วมปะดู
ปอเกียง ขอบคุณเจ้าภาพวันนี้มาขามเลี้ยง โรง งาน
กินข้าวตอนอิ่มน้ำสำราญปากันมาฟังจ้างซอแหมหนจะขอขอบคุณนโรงทานทุกโรงมาเลี้ยงประชาชนพ่อลุงแม่ป่าสุตินางวัตเมตานังกลายเป็นสำเภาคำน้ำขึ้นส ฟ้า จี ละนะ
หัวกินนะหัวตานาน้ำขึ้นอาจารย์ฟ้าปู่ลุงแม่ปามากินตานางร่วมกันนะประเพณีและบักเก่าโบราณปีไหนก็จะมีงี้หนึ่งครั้ง จะได้มาไว้มาสาพี่น้องงาเงางางมาหลายจองหลายบ้าน ขอบคุณกับสถานนักล้ำกรรมการบริการกู้อ้อ ลวดของขอบคุณนะสตรีแม่บ้านบองอังรีกันนะบ้านเฮาช่วยกันนะ เต้นกะติโฮมบะขามเปิ้นยังขายผ้าขายเสื้อ ซาตังตึงบะเงาไปไหนจะตานปิดปัจจัยเอาไว้แปลงเจือม จีมละนอ
อย่าเอาเป็นปัจจัยก็เอาไว้สืบเยื่อขายผ้าขายเสื้อวันนี้แม่กล้ามาขายเจิญเจ้าเจิญเจ้าตามอัธยาศัยเจิญคนฟังไปอุดหนุนกันได้ ให้บ่ได้กินข้าวน้ำยามตอนเจิญเนอเจ้ามีตึงหมูตึงไก่แกงออมแม่เลเอามาเลี้ยงฝากไว้กินตึงจ้างปียังซอ
หายห่วงกับแม่เลมาคาแล้วกับปอโต้เอากล่องแดงมาให้จังซอลง
ป้อขี้เสียนกะตะตีดอกมาได้มาปะและแม่ขี้ขากดอกปออู้เป็นกำจ้อยย้อยเป็นกำซอตึงบะเลิ่นบะลอไปเดือนแปดเดือนเก้ากินบันนักกันว่ากินบะลายกินบอกเอาใจตั้งแม่ครัวเก่า จี ละนอ
ลวดของขอบคุณคณะศรัทธามีงานป้อยดามาเป็นก้อนเป็นก้อน
ฟังซอกันนะเจ้า
ลวดของขอบคุณนะคนหนุ่มมาคนเฮาพี่น้องบ้านเฮามากินตานางร่วมกันนะจ้างซอนขอเอิญประกาศชวนเจิญบองหรือจากตัน หวานเจ้าแม่หวานผลิตภัณฑ์เปิดเอามาขายลายยอง มีตึงเสื้อยืดงานประเพณีสกินจัดดีหายไว้ที่หันนะเป็นสัญลักษณ์เฮานั้น เจดีย์สามว่าสององค์ แหม สองปีน้องเฮาได้หูได้หันโบราณสถานเป็นเจดีย์เก่า
มาร่วมสร้างบุญสร้างบา รมีสงน้ำพระธาตุเจดีย์สองพี่น้อง งานกับวัดกับวาบาขาดตกบกพองสถานตัวห้องเปิ้นมากันลายมาช่วยกันกึดกันสร้างพี่น้องเจ้าบ้านตึงยิงและใจ วนเจ้าแม่วนสามัคคีชุมชนรวมกันเป็นหนึ่ง เจ้าจะขอไว้สาเจ้าอาวาสไปใน นามมาก่อนพระอธิการประเสริฐจิตใจกัดตึงดีล้ำเลิศดำรงตำแหน่งตั้นเจ้าอาวาสนะโม กิติสุภโน นามฉายาพระอาจารย์ประเสริฐ
กิติทรงพังโน เมื่อนาต้นโพสถาปีน้อง วัดวังงางแรมบังใดง้อมกินวันตานต้มจัดทั้งกู้ปี ประเพณีส่งน้ำพระธาตุเมื่อตะก่อนก็ยกชัดเจดีย์ นี่ท่านนี้ได้สร้างบารมีมาเมื่อใดเมื่อเบา
เจ้า เจนท่านเจ้าครูบาพิมพิสารน้อยเนาะ
ตึงบ่ว่างแม่เฟกตึงบ่ว่างสันไซ บางอาการบางตึงหนุ่มมาตึงเทา ร่วมกันได้เป็นกันเป็นเก้าพี่น้องบ้านเฮามีด้วยกันหกหมวด
เจ้า
เห็ม มาช่วยกันกินมาช่วยกันตานาเจ้าภาพโรงทานวันนี้ก็เลี้ยงวันค่อม
ยามเย็นสมัยครูบาพิมพิสารได้มาเที่ยวท่าทางวัดรา
สวัสดีครับ ฟังซอกันนะโอ้ยเนอะ
แรกเริ่มเดิมทีมาสเป็นวัดห่างเป็นวัดร้างกับมาเมินหลายปีแสวงธุดงค์กะทันได้จาริกสักปรักหักพังมาพบใส่เจดีย์วอนเจ้าแม่วอนบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างใหม่ เจ้าอาวาสรูปแรกครูบาพิมพิสารได้สืบได้ตามขอยกมือไหว ยักจุงตึงเหนือตึงใต้สถาบันเฮาได้มาเสริมเติมต่อ แต่นารูปที่สมัยมีพระปินตาธรรมวโรมาปิ่นเจ้าอาวา
วัดวังงางแรมสงัดหมดใสเพราะตนไปในช่วยกันเหือก
ส เจ้า รวมถึงปัจจุบันนี่มีแปดตนตึงหมดเจ้าไอ้จันติ๊บ
เปิ้นมาช่วยกันกึดนะเปิ้นมาช่วยกันสร้างวัดมางางรามนี่บาใจของไผ่บาใจของมึงนะบาใจของกูของอาณาหมู่พี่น้องสันทราย
เจ้า
นายแม่นายช่วยเหลือกันไปถึงบ่ฮือได้ขาด มีพระงาทองคำพระงานันชัยพระงาคำจันทร์อดีตเจ้างางาวาดพระอาจารย์ตาเป็นตีวายตีกาพระอาธิการน้อยยกมือไว้กราบ พิมปิง พระอาธิการเมืองอินปัจจุบันพระอาจารย์ประเสริฐ
ไหวพระที่การทองอินอาคจิตโต เป็นเก้า อดีตเจ้าอาวาสเป็นสวาตั้นเจ้ามาช่วยกันยุบละมาช่วยกันกำปัจจุบันพระอาจารย์ประเสริฐที่ได้มาก่อกำแพงงามหนาเจ้าไม่มีจัดงานประจำปีส่งน้ำพระธาตุ เวลามันบันนักเวลามันบลายจวนปัดเคาะปัดภัยเพื่อศรัทธาโยมยากอย่าได้มาไกลอย่าได้มาพลาดปัดเคาะกะเปิ้นดีกว่า เห็มกำเปิ้นว่าเคาะตั้งหน้าขออย่าได้มาแต่มาเปิ้นว่าเคาะตั้งหลังอย่าได้มาเป
จะขอปัดเคาะปีงี้เดือนยามบ่ฮือมาปานบ่ฮือมาจองกง เป็นของก็เป็นภัยฮือมันไหลลองนะสัทางปีน้องขออย่าได้เป็นอย่างสับฟังเป็นภัย ของร้ายขอฮือหดไว้ตกเป็นริมเป็นลำเฮยป้อเฮยเคาะหนีไปเลยในเข้าดงเข้าป่า ปีน้อยจานตีบจะปาดห้องสิบสามพันนี้คนงามไปปัดนามาสิบห้า ขอฮือตกนาเข้าดอยเข้าป่าขอคือมันไม่ตุ้ยปิวแดด หนีไปสปะกังวลและงานนาตาลายออกจากสันสายห้อยแก้วแม่แฝ
เคาะมายังเคาะมาเตียวเคาะมาเกลียวเคาะมากินเคาะมาบนดินเคาะบินบนฟ้า
ก
กันนับไปเคาะตั้งหลังอย่าได้มาทาเคาะตั้งหน้าขออย่าได้มาต่ำเคาะร้ายอย่ามาลาวีบ่ว่าเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันนั้นเจ้าแม่นั้นเคาะเมื่อคืนเคาะเมื่อวันอย่ามาติดมาเป เคาะปลูกเข้าปีที่ตายฮักคอปลูกเข้าดอกกะติมันตายแดดเคาะเสียงเฮงเปิ้นว่าเคาะเสียงแหบบ่ฮือมาเป็ดจ้างซอจ้างปี แต่นาตกไปไก่หูตกไปไก่ตาตกไปกลางนากลางตู
สะปังเป็นห้องนะสะปังเป็นไทยมันก็ได้ยาตกไป แล้ว ไอ้จะยกมือสั่งกุลพระกุลเจ้ายกมือไหวแผ่วกุลพระสั่ง ขอไหวแผ่วกุลนางร้อยเป็ดพี่น้องแม่แฝกมาร่วมกินนางร่วมตาน หวานเจ้าหวาน คือมางานรักษาการงานบ้านเฮาตึงโมง สิบนิ้วงจังสองขอยกมือสาเทวบุตรนวดามังรักสั่งปกป้อง วันนี้บางเฮงเดือดร้อนขอให้มันได้มวล เห็ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์นาตาเวสสุวรรณมารักษาการงานห้อยแก้วตึงหมู่
กุณพ่อเศร้าเอ็ดเข้ามาคุ้มครองกุณแม่สิบสองมาปกป้องลูกบอย แต่ว่าบุตรเทวดาทิศเหนือทิศใต้สิ่งสถิตป่าไม้ก็เข้ามารักษา ไว้ตึงบุญลมบุญเดชนั่งเวทขอเจิญตั้นมา หนอเจ้าแม่หนอเจิญตึงครูสอเจิญตึงครูปี
เจิญครูซึงตัวเนอ
เจ้า เทวบุตรดาลมานาเทวดาล้อมหลังเอามาเป็นพยานการงานที่นี่ไว้ตึงเจ้าแด
โอ้ยิ้มล่ะ ครูซึงนี่เล่นมุกม่วน
นเจ้าที่เสือวัดเสือว่าเสือนาเสือตู
พอกำบอก
นารีอย่าขอเปิ้งปะกับพระบารมีพระธาตุเจดีย์และศาลาบา
พุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษาสถาปีโน เจิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กษาปกป้องเจดีย์สองพี่น้องเหมือนกันนะสมมาเปลี่ยนของเดิมมาของเก่า มารักษาพี่น้องวงวาน วานแม่วอนจะลวดป่านปอนก่อนกินตอนเหียหน่อย
ได้เจ้าเอาปอนจ้างซอก่อนนะเจ้าแม่
ขอให้พี่น้องอย่าได้เจ็บเป็นอย่างร่ำรวยอย่างเงินคำนาฬิกาสายสร้อยเงินนะปอกำคำมาปอห้อยขอให้มีใจมีจก กุ้งบางหงตกตุกกระตึงบางหงตกจนเพื่อมีรถยนต์นางรถเครื่องขับขี
ปอนนี้จ้างซอจะเอาปอนมาปั่นอยู่ดีกินหวานว่างบ้านพี่น้อง
่
การงานเดินการเงินบักขัดคงจะคิดจะทำขอให้ท่านสมหวัง กินดีอยู่ดีละขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญเอาสมหวังนะคะ ก็ขอให้ปีน้องเจริญเจริญมีคนสรรเสริญเงินไหลเข้าบาทเพื่อเป็นเจ้ามาเพื่อเป็นเจ้าจ้างหน้าที่การงานขอให้ได้เลื่อนขั้น โยกรวยขอให้จกสตางค์ซื้อหวยขอให้ท่านรวยถูกหวยที่หนึ่ง
ขอให้พี่น้องได้กินตุยต้านตุยถูกเลขถูกหวยได้กำเงินเป็น
เจ้า เอาบรรนักบรรลายใบเดียวหกล้านปอนน้องไหมเนาะ
คำเดียวงาจ้างซอจะลางาลงหานเขาจะได้นาทูเล่าเบากลาง คำเดียวจะได้พักได้ผ่อนบดกินตอนบึกก็มาฟัง
เจ้า
วอนแม่วอนอีน้องเกสรจ้างสอบปัดกู้
ช่วงพักจ้างปีบ่เฮอเวทีได้ว่างเอาจ้างซอน้อยมาซอให้ฟัง
เพราะว่านาตาเจ้านะพิธีปั้นลายอยู่ตั้งในเป็นจุ่มเป็นหมู่ จ้างซอก็มาสองคู่ วันนี้จะได้มาหอม งานมีเด็กกะตึงมายามก็งาตึงดีจันติมาพันนีมาสอบกูแรก
อีน้องเกสรจ้างซอค่อนเวลากำเดียวจะขึ้นมาเอาใจพ่อแม่พี่น้อ
ครับโอ้วันนี้ดูต่างฟังอย่างซอเนาะ
เจ้า
ซอตั้งเมื่อเก้าโมงแต่เจ้ากันละ
จันติ๊บพันนี้จะลงไปพักผ่อนเพราะว่าอีน้องมันถึงมาแปดโมงปลายเก้าโมงปุ๊บเอากลับมานั่งหา
จะปีกละกา
ช่วยกันซอห้ามบรรยา
พี่น้องต่างใดครับ
ย นายเจ้าแม่นายแจ้งซอตอนบ่ายก็ยังมีแถมกู้
สำหรับตอนบ่ายไผ่ก็
ก็มีไออินเหล่าและน้องฟางคำบทห้ำมันก็ห้ำบทบูมันก็บูจะมาเอาใจตึงคุณลุงคุณปู่ศรัทธาเป็นหมู่ขอขอบคุณทุกท่าน
สวัสดีครับ
แต่นะจะขอขอบคุณกันในความเมตตาใครจะมาบูชาสวยรอจ้างซอย่างก่อน
ขอขอบคุณรางวัลแม่จันดีน้ำใจไมตรีเอามาปั่นยื่นวอน
ฮะ อ๋อขอบคุณเจ้า พี่จันดี
แม่จันดีงาทูลเอามาปั่นยื่นให้ น้ำใจขอบคุณนักหนา รางวัลเฮอจ้างซองจ้างปีจันติ๊บพันนี้ได้ยาแล้วกา วอนแม่วอนเอ้าก่อนกินตอนปั่นคนสาวบาท
โอ้โห หมันมันมัน
มามันมัน
ได้หัวหมันมาละคนสาว
บทนี้จ้างซอจะได้ลวดวางปงผู้เล่าเบาลงปีกลางปีก้อยตั้งวันหลวงไปมามอยมอยจะขึ้นขันตั้งไว้คู่เสียก่อน แหม สำหรับตอนบ่ายไปอดใจฟังอินเราฟังคำจะขึ้นมาต่อ
กินตอนไผ่จะไปฟังนี่เปิ้นจันทิพพันนี้จะมาต่อตา
จะเอาใจนะตึงเหนือตึงใต้ต่างวันแรงมีเสียงเพลงมาแถ
มีตึงมาเสียงเพลงกับมีตึงมาสอสิ้น
ม
จะได้ดิ้นเอาใจแฟนแฟ
จะได้ยังเอาใจบอกต่างวันแรงใบเขียวใบแดงเลขไว้เต็มที่
น เจ้า
น้องอย่าพ่องก็
โอ้น้องเมย์น้องต้าแล้วก็น้องเอ็ม
อะไรแหละน้องจันน้องโจมไม่มีเนาะ
โอ้บะหมี่บะหมี่วันนี้บะหมี่เจ้า น้องแมวแห่งคนนี่นะ
น้องแมว
น้องแมวหัวหน้าวง
โดนไล่พิงบ้านหมดเลย
ไปอย่างอ่ะซักผ้าอีกอ่ะ
ซักผ้า
ขอบคุณนะมนลาศรัทธา กันมาตั้งอยู่เป็นคู่ ขอบคุณนะคุณนะลุงคุณปู่จ้างซอแหมกู้ก็จะขึ้นตอนบ่าย แหมกำโบดนี้บัตตาโบดหน้าปะก่อนขอโป้งลงวางยา เต้าอี้ก่อน
แหมต้มจันทิพนีขอนิดทิตังกินตอนก้อยฟังจ้างซอกู้ใหม่ วาง เพลง
ขอบพระคุณเจ้า
ขอบคุณครับ โอ้แต่เจ้าเพิ่นทำพิธีกับตังใน
แม่นละเจ้า
จ้างซอซออยู่ตังนอก
เจ้า